ครั้งนี้ เจ้าจะใช้อาวุธสิ่งใด มาใช้ในการประลองกันเล่า
ดาบเล่มนี้คืออาวุธคู่กายของข้าไอ้ขวัญ
ขวางนะเพื่อน มังลาย
เฮ้ยทำได้ไงวะ
มันพูดอย่างนี้แสดงว่ามันมีฝีมือจริงๆระวังตัวให้ดีๆนะ
ระวังตัวด้วย
เมื่อกี้
มึงไม่น่าไม่น่าออกมากู
เมื่อก่อนมึงปิ้งเขาเก็บขายใช่ไหม
เออ
เห็น แต่ขวัญต้องมีควายคู่ใจ
มังลาย
ที่ผายไม่เกี่ยวครับ
เต็มที่เลย เข้ามา
มังลายระวังตัว
ไประวังตัวไว้ไอ้ขวัญ ไปเจียขวัญหน่อยเจียขวัญหน่อย เจียขวัญหน่อยเจียขวัญหน่อย มังลาย
นั่งไง
เฮ้ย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 พม่า ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะเพื่อนกู
เขาเดี๋ยวแทงสวน
เอ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเมียพี่ทำไมทำงั้นล่ะเมียพี่
ฝีมือไม่เบาเลยมังลาย มา
เมียพี่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะมีเรื่องแน่นอน
หล่อจริงๆ
เฮ้ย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 ไปเลยไป
เดี๋ยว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 
ไอ้ขวัญ
มาลองฝีมือเฉย
ขวัญเลย เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องอย่า
พาชาจะได้มังลาย
ขอขอขอเลยขอเลยแจ๋วแจ๋ว
มึงเก่งไว้
ว่าอย่างไร เจ้าขวัญ
เดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อน
ทำไมไม่ฟัน ไม่ฆ่า ทำรีร้อง เหมือนข้อจะลา ทำไม ไม่ฆ่า เสียเล่า
เก่งมากเลยเพื่อน
เราพลาดพลั้ง
ระวังตัวด้วย
ทำผิด หัวเราชีวิต เป็นเดิมพัน อยากจะถาม เจ้าขวัญ ทำไมไม่ฟัน ยืนเฝ้า ดูท่านเมตตา อารี เหมือนหวัง
ข้าไม่ลง
ดี ต่อเรา
ไอ้ขวัญพร้อมกับควายคู่ใจเฮ้ยขวัญ
ทำไมไม่ฆ่าเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตลกมุตะกะนะมึงอะ
อันคนไทยถือพุทธ หัวใจ ก็ยุติธรรม เราอยากจะสอน
ห่วงจังเลย
ให้เจ้าจำแต่กลับ ไม่ทำกับเจ้า ไม่อยากจะคิด จวงจาก
พวกพม่า
ก็โมโห เฮ้ย
โอ้ที่หมด
กูว่ามึงไม่น่าเอาไว้ตรงนี้เลย
โอ้โห นอกจากตัวเดียวมาเจอเป็นฝูงเลยนะกู
กูบอกแล้วเอาไว้ที่กูนะปลอดภัย ยังไงเต็มที่กูนะกล่องเดียว
อร่อยเลยทีนะกูไม่ต้องแดกอะไรเลย
เดี๋ยวไปซื้อใหม่กูซื้อให้
เอาหลังหาแม่หาเจ๊มาเองเถอะ
ไม่อยากจะคิด จวงจาก กับคน ไร้ดาบนี่มือ อันคนไทย รัก ชื่อ ไม่ให้ ใครลือเสียเผ่า เราไม่มีใจ อ่อนแอ ข้าคนที่แพ้ ไม่เอา
ให้มันรู้นะมั่งว่าเราคนไทยเนี่ย ไม่ใช่จะมาข่มเหงได้
เราทำร้าย คนที่ไม่มีทางสู้ไม่ได้หรอกมังลาย
บางรายคนนี้คนไทยคนนี้นิสัยดี
ไม่เป็นไรได้ทวน
โอ้คนไทย ได้ถึง อาสาบซึ้ง ใจ จริง จะขอ เป็นมิตรไม่คิดทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
ด้วยใจจริง รักเจ้า เราจะขอรัก นับถือขอ จับมือ สาบาน ถึงเราจะอยู่ กันคนละย่าน อยู่ต่างบ้านต่างเผ่า
วันนี้ พม่า กับไทยก็ต่างมีใจ ตรงกัน ไม่มีอะไร ขีดกัน เรารักกัน หนักเข้า ถึงเราจะอยู่ กันคนละถิ่น
ร้องกันนานกูหิวแล้วเนี่ย
แต่ต่างรวมดินรวมฟ้า ทั้งเสือกวาง ช้างงา
ตาไว
ก็ยังร่วมป่า ร่วมเขา ถึงเป็นศัตรู ก็รู้รัก เรารู้ ผ่อนหนักผ่อนเบา
เฮ้ย จับมือมาจับมือเป็นเป็นเพื่อนกันจะได้เออไอ้คนที่จะได้ดูแลเราได้ไง เฮ้ย
เจ้าขวัญ
วิชาสูตร
เจ้ารู้หรือเปล่า ข้ามังรายนี้ ได้ข้ามน้ำข้ามทะเล จากผู้การประเทศมาสู่กรุงศรีอยุธยา ข้าดีใจที่สุด ที่ได้เพื่อนเป็นคนดี
อะไร
สายเลือดกรุงศรีอยุธยาอย่างเจ้าขวัญ ข้าดีใจจริงๆนะ
ขอบใจมากมังราย สายตั้งค่ายขวานเฝ้าดูแล้ว เขาว่า มังรายนั้น
เป็นไง
นิสัยใจคอ ไม่เหมือนกับพม่าคนอื่นๆ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เราไว้ใจท่านและที่สำคัญเลย ทุกคนที่นี่บ้านลาดเป็ด เป็นคนดีทุกคน หวังว่าท่านเนี่ย คงให้ความปลอดภัยกับพวกเราชาวบ้าน
เราจะคบกันดี
ทำไมวะเพื่อน
เรารู้สึกว่าเราหนักหนา
นะ
ก่อนจะจากกันไป ขอฝากไว้อย่างหนึ่ง เราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้ว ถ้าหากว่าท่าน
มึงล่อมันเถอะ
ไปเจอญาติพี่น้อง หรือว่าลูกเมียของข้าไอ้ขวัญ ไม่ว่าเหตุใดก็ตามบางราย อย่าทำร้ายพวกเขาได้ไหม
เจ้าขวัญ ในการประลองฝีมือในครั้งนี้ข้าพ่ายแพ้กับเจ้าแต่เจ้า ไม่ตัดหัวเรามังราย ก็เท่ากับว่า เราเป็นหนี้บุญคุณเจ้า เพื่อเรามังรายเถอะ สักวันหนึ่ง มีโอกาส บุญคุณครั้งนี้ข้ามังรายจะขอตอบแทนเจ้าขวัญอย่างสาสม
เราขอบใจมาก
อย่างไรก็ตาม ขอให้เจ้า ดูแลชาวบ้านทุกคน ให้อยู่ในความเรียบร้อย ชาวผู้การยังมีอยู่มากเข้าใจหรือเปล่าเจ้าขวัญ
เราเข้าใจแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ข้ามังรายต้องขอตัวก่อน ในวันนี้เนี่ยใกล้จะหมดเวรยามของข้าแล้ว ข้าไปก่อนนะเจ้าขวัญไว้มีโอกาส
ถ้าเจอพวกเราก็อย่าทำร้ายนะ
ให้เราพบกัน
โชคดี
ขอบใจมากนะบางราย
เจอกันอย่าลืมทักนะเพื่อน
น้องๆกลับบ้านกันเถอะเดินทางปลอดภัย
กลับมากลับมาครับยอมไป
ดูแลตัวเองด้วยครับ
ระวังขอบคุณมากพม่านะขนมนายโคตรอร่อยเลย
ดูแลผู้หญิงด้วย
ดูแลผู้หญิงด้วยนะเพื่อน
ไปแล้วนะ
เฮ้ย นับว่าไม่เลว
เออ
มีเพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เออ
แล้วแถมยังเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวพม่าด้วย
ใช่เด็ก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สำหรับบางรายนั้นเขามองดูแล้ว คงไม่ใช่คนใจร้ายใจดำ นิสัยอาจจะน่าคบก็ลองคบดูสักระยะหนึ่ง
เออ
เออเป็นไรเป็นไรคนเราเหมือนกัน
เฮ้ย วันนี้เป็นวันดีเป็นโอกาสดีกูจะพามึงกลับไปบ้านกูเมียกูเนี่ยเลี้ยงทำกับข้าวอย่างนี้เลย
ทำไมเพื่อน เฮ้ย
โอ้
โอ้จริงดิ
สุดยอดนี่ก้นถึงฟ้าปากถึงข้าว
จริงหรือเปล่า
วันนี้เลี้ยงเต็มที่
ได้เลย
ไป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 
ไปแล้วนี่เนี่ยไอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินไก่
ก็ไปรวมกับที่ว่ามึงไง
เอาเอาไปลงที่บ้านไปไปไปบ้านกู
ไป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 